ครับ วันนี้ก็มาช่วยงาน พักอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ นี้ก็เลยเห็นมีสวนผักสวยๆ งามๆ ของชุมชนชาวบ้านเนาะ ก็เห็นแล้วอยากจะถ่ายให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมด้วย ดูคนเดียวก็ทราบคนเดียวเนาะ ก็เลยถ่ายคลิปนี้ให้กับทุกๆ ท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ให้ดูกันเนาะ อันนี้เป็นการปลูกบวบ บวบใหญ่ๆ เลยครับ ไม่ทราบบวบอะไรนะ เจ้าของก็ไม่อยู่ตรงนี้ เขาเห็นเขาปลูกไว้แล้วเนาะ บวบนี้จะปลูกเป็นบวบเมล็ด เอาเมล็ดมันไปทำเป็นเชื้อต่อไปครับ อันนี้ปลูกสำหรับเอาเมล็ด เขาจะมาเก็บตอนที่มันแห้งแล้วนู่นนะครับ เอาเมล็ดไปจำหน่ายเป็นเชื้อต่อไป จะดูแลอย่างดีครับ ข้างล่างก็กันหญ้าขึ้น ปูพลาสติก ไม่ให้หญ้าขึ้นมารบกวน ทำร่มทำค้างไว้สวยงามเลยครับ และด้านนี้เป็นมะระ มะระลูกใหญ่ๆ ลูกดำๆ นะ มะระครับ ปลูกไว้เยอะเช่นเดียวกันครับ ครับ ปลูกไว้แปลงใหญ่เลย น่าจะมีหลายเจ้าของนะ หลายเจ้าของหลายเจ้า ปลูกเพื่อนำส่งไปยังบริษัทผู้จัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ วิธีการปลูกวิธีการทำนั้นก็ เราไม่ทราบเนาะ แต่ท่านเจ้าของคงมีวิธีที่ทางบริษัทรับซื้อ มีวิธีการบอกให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ข้างบนนู้นมีมะพร้าว มะพร้าวต้นสูงเลยครับ ต้นสูงใหญ่ มีมะพร้าวมากมายหลายผลครับ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้ดูไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ